สวัสดีครับพบกับผมลาเต้ Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ เราเนี่ยได้ไปสั่งซื้อเบบี้คริสตัลมา ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็ อาจจะเคยเห็นมากันบ้างแล้วนะครับ ก็ มันจะเป็นออกของมาส่งแล้วแป๊บนึงครับเดี๋ยวมา นี่เราได้มาแล้วแต่นี่เบบี้คริสตัลก็จะเป็นรูปเปียโน นี่เลยเป็นรูปเปียโนอย่างนี้ โอ้ เพื่อนๆลองฟังเสียง เสียงมันแบบว่า เราไม่ได้เน้นเสียงเรามาถ่ายคลิป นี่เราก็จะมาแกะ มันแกะไม่ได้อ่ะ ฮะ อ๋อ เหลือทนแล้วนะ มันแกะไม่ได้ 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 เอ๊ะอ๋อนี่ไงแกะได้ละ กว่าจะหาทางแกะได้10 ปี เวอร์ไป นี่ รูปเปียโนแบบนี้เลย มีแมลงสาบด้วยไม่ใช่ เป็นเปียโนเดอเดิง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  เพลงมา แดนนะ เอ้ยไม่ต้องมีเพลงหรอก นี่แล้วก็จะมีเห็นตัวแมลงสาบเป็นกระจกใสๆ อึ๊บอุ้ยแล้วแกะออกมาแล้ว สิ นี่ จะหกไหมเนี่ยโอ้ยหกไปแล้ว เป็นเม็ดสีส้มด้วย น่ารักแล้วเขาก็ให้แมลงสาบมาหนึ่งตัว น่ากลัวน่ากลัวจริงๆมันน่ากลัวมันน่ากลัวจริงๆเลยนะมันน่ากลัวเดี๋ยวเราก็จะไป แบบว่า ไปเอา ของมาก่อน เดี๋ยวเราไปเอาของมาก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปเอาของมาก่อน นี่นะคะเพื่อนๆ เราได้มาแล้วกว่า <coughs> แป๊บนึงครับ <coughs> โอ้ย <coughs> นี่นะครับกว่าเราจะหามาได้นะครับนานมากเพื่อนๆคงจะเห็นว่ามันแป๊บเดียวเราไปตัดต่อมา ได้ นี่นะครับเราก็มีสองอันเป็นจานส้มตำแล้วก็มีขวดน้ำมาไว้เทใส่นะครับขยับกล้องให้เห็นพื้น โอเค นี่เป็นแบบนี้ เบบี้คริสตัลอ๋อนี่เบบี้คริสตัลอยู่นี่นะครับ อันนี้ถ้าจะเป็นแบบว่าจินตนาการก็นี่เป็นแม่แล้วนี่ก็เป็นไข่ ไข่เยอะมาก เยอะมาก เราก็จะลอง เทใส่ลงไป ไม่เทสิหยิบทีละเม็ด หย่อนลงใส่ลงไปแล้วโอ้โหมันไม่ดังเป๊ะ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  เราก็จะเทน้ำลงไป เจาะ อู้ดูสิ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ทุกคนเห็นนะ แบบนี้อุ้ยบังกล้อง เดี๋ยวเราจะลอง อันนี้เราจะเอาเป็นตัวแม่นะ ลูกที่จะใหญ่ที่สุด เรารอแป๊บหนึ่งเราจะรอมันโตนะแป๊บหนึ่งนะเราจะรอมันโตเราก็คิดว่า โตประมาณนี้ก็น่าจะ โตเยอะที่สุดแล้วเพราะว่าเรารอไม่ได้ ไม่ได้ยินหรอ ไม่ได้ยินอะไรเต็มเต็มเลย นี่นะครับก็จะโตประมาณนี้ ก็น่าจะได้แล้ว ก็น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่ง นี่ก็จะเป็นตัวลูกๆใส่ลงไป สีเม็ด สีแดง อุ้ยอันนี้เหมือนเป็นลูกแฝดติดกันเลยดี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 แล้วก็จะใส่น้ำลงไปแล้วนะ เท ลงไปปึ๊บเฮ้ยมันติดพื้นอะเดี๋ยวขยับมันก่อน นี่ คนเห็นใช่ไหม เราจะเทลงไปหมดเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ย เอ๊ะ เทลงไปหมดเลยนะ3 2 1อ้าว เราต้องเคลียร์ด้วย ว้าว เราจะ นี่ นี่เพื่อนๆดูสิ เม็ดสี โอ้ ดูนี่สิ เป็นเม็ดสีเลยอะ ลองดูใต้ก้น ว้าว ดูสิ น่ามหัศจรรย์มาก โอเค นี่เดี๋ยวเราก็จะรอเราลืมใส่แมลงสาบลงไปเลยอ่ะ เพื่อนๆจำไว้นะครับตัวมันเล็กแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูตัวตอนมันโต3 2 1 ตุ๋ม ดูสิ โอ้ยลื่นมากทุกคน ลื่นจริง นี่เล่นเบเบ้คริสตัลเลยนะเนี่ย นี่เราเอามาเล่นหรือ เราเอามาเล่นนะ ดูสิ โอ้ โอ้โหดูสิ ลื่นมาก ลื่นจริงๆลื่นมากลื่นจริงๆลื่นอย่าบอกใครเอ้ย
ใครจะเป็นฮองเฮาใครเป็นรัชทายาทล้วนขึ้นอยู่กับความคิดของไต้อ๋องคนเดียว
มันก็ลื่น เบาๆหน่อยครับ
ลูกสองคนของสนมเซี่ยงเป็นที่โปรดปรานของไต้อ๋องมานานถ้านางคิดใฝ่สูงคงไม่ใช่เรื่องยากนะ
ดูสิ มันแบบ ดุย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 อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ลองปล่อยทิ้งไว้นะครับเราลองมาดูอันแรกที่เราใส่ลงไปกัน ดู แป๊บเดียวเองมันใหญ่ขนาดนี้แล้ว
หมายความว่า
โหใหญ่มาก
หนึ่งตัวนี้พาลูกของเว่ยเจียเข้าวังมาด้วย
ใหญ่จริงๆอ้าวยังเหลืออยู่นี่
ตำหนักจางถัวบอกว่าเด็ก
นี่ เดี๋ยวนะ ยังเหลืออยู่
คนนั้นเกือบจะ1 ขวบได้แล้ว
เราจะไปใส่ในนี้
ช่างดีนะ
ไอตัวเล็ก
ต่อให้นางเป็นคนโปรดของไต้อ๋องแค่ไหนก็ถือว่า8
โอเคเราจะใส่ไปให้หมดเลย
ต่อให้ไต้อ๋องหลงนางมากจนไม่คิดถึงเรื่องอื่นก็ตามแต่ตราบใดที่มีเด็กคนนี้
อ่ะ
สักวันหนึ่ง
อุ้ยอันนี้เม็ดใส
ไต้อ๋องก็จะนึกถึงตอนนางไปอยู่กับเว่ยเจียถึง3 ปีแล้วก็จะเกิดความรังเกียจ
เราเก็บเม็ดใสไว้ แล้วเราก็จะเอาเม็ดสีหย่อนลงไป
สำคัญคือ
ปุ๊บ
เราจะปิดปากนางยังไงดี
นี่ เราจะลองเอาเม็ดใสไว้ แล้วเหลือ เราก็จะไปดูตอนที่มันโตได้สักพักหนึ่งกันเลย ไป เราก็จะไปดูตอนที่มัน โตได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ โอเค โอเคป่ะ แล้วก็จะไปดูตอนที่มันโตได้สักพักหนึ่งแล้ว ระหว่างนั้นเราก็จะให้ดูอันนี้ไปด้วย นี่นะทุกคนเราก็จะใส่น้ำเพิ่มลงไปหน่อย โอ้ เราคิดว่ามันน่าจะไม่พอเราก็เลยใส่น้ำเพิ่มไป นี่เราก็ใส่นี้ลงไปด้วย อึ๊บ เรียบร้อย โอเคครับทุกคน เราก็รอมาสักพักหนึ่งแล้วนี่เราก็จะเป็นได้แบบนี้เลย นี่ ลูกนี้ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็จะมีแม่แมลงสาบอยู่ คือทุกคนคือว่าเราเนี่ยรอไม่ไหวนะครับ เราก็เลยคิดว่าอุ๊ยเป็นแสงอ่ะเดี๋ยวบัง เราก็เลยคิดว่านะครับคิดว่าเราควรจะทำเป็นแบบว่า EP 1 EP 2 EP 3นะครับโอ๊ยแสงมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวบัง โอเค แบบว่าเป็น EP นะครับอันนี้ก็จะเป็น EP 1นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาลองมาดูกันนะครับ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เรารอไม่ไหว จริงๆอะรอไม่ไหว แล้วก็รอติดตามดูกันด้วยนะ ห้ามพลาดเลยนะ กดกระดิ่งไว้เลย กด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 เลยแล้ว บ๊ายบาย